วิธีการเรียนนะครับให้ประสบความสำเร็จ สำหรับที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ ก็คือว่าการเรียนนะครับเป็นการเรียนระบบเปิด เพื่อนๆนักศึกษานะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะที่ว่า อาจจะเป็นบางคนที่ทำงานแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นนักศึกษาที่ทำงานอยู่นะครับ ก็อาจจะมีเวลา ไม่มากพอนะครับ แต่ว่าการที่เราลงเรียนแล้วเราก็ต้องตั้งใจนะครับ พยายามแบ่งเวลาพยายามมีวินัยที่มาอ่านหนังสือนะครับ เพราะว่าจะเป็นการเรียนของ ลักษณะคือผู้ใหญ่เรามีวินัยเป็นนักศึกษาที่เราจะมาเรียน แต่ว่าไม่มีใครมาบังคับเรานะครับ เราต้องมี ความสามารถมีความอดทนตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ดังนั้นผมก็จะมาแนะนำว่าเราจะประสบความสำเร็จยังไงในการเรียนมหาวิทยาลัยระบบเปิดนะครับ มสธ.เป็นการเรียนระบบเปิดนะครับ ภาคการศึกษาหนึ่งมีประมาณ 4 เดือน หรือว่า 16 สัปดาห์นะครับ ดังนั้นเราจะต้องแบ่งเวลาให้ดีว่าภายในระยะเวลา 4 เดือนนั้น หรือ 16 สัปดาห์นั้น เราจะต้องอ่านหนังสืออย่างไรบ้าง อ่านหนังสือมสธ.ให้ได้สัปดาห์ละ 1 หน่วยนะครับ ก็ บทเรียนหนึ่งนะครับ วิชาเรียนหนึ่งรายวิชาที่เลือกเรียนจะมี 15 หน่วย 1 หน่วยนะครับ พยายามอ่านให้ได้ใน 1 สัปดาห์นะครับ แบ่งเวลา มาพร้อมๆกัน บางคนอาจจะไม่มีเวลาหรือว่ายังไงก็ตามนะครับ พยายามอ่านสะสม แล้วก็พยายามอย่างมีวินัยให้ได้สัปดาห์ละ 1 หน่วยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญอันดับที่2นะครับ เราต้องอ่านวัตถุประสงค์นะครับ เพราะวัตถุประสงค์นั้น เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะข้อสอบที่ออก มานั้นจะออกตามวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์นั้นจะบอกว่าเราเรียนรู้อะไรบ้าง และเราจะเข้าใจอะไรนะครับ ข้อสอบนั้น ออกมาตามวัตถุประสงค์เลย อ่านนะครับ เราต้องอ่านวัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ แผนการศึกษานะครับ เป็นสิ่งที่เราต้องอ่านนะครับ คือแผนการศึกษาเป็นแผนหรือว่าแผนการสอนประจำหน่วยนั้น ต้องอ่านเพราะเป็นสิ่งสำคัญ จะบอกว่าเราจะเรียนรู้เรื่องอะไร และแนวคิดเรื่องนั้นๆ แนวคิดก็เป็นการย่อเนื้อหาที่เราจะเรียนนะครับทำให้เข้าใจมากขึ้น นอกจากนี้นะครับ ยังมี กิจกรรมท้ายบทเรียนนะครับ กิจกรรมท้ายเรื่อง เป็นตัวช่วยที่ดีมาก สรุปเนื้อหาที่น่าสนใจ เป็นแนวทางเพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของบทเรียน และสามารถทบทวน ช่วยให้จำเนื้อหาได้มากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับคือคำอธิบายรายชุดวิชา คำอธิบายรายชุดวิชานั้น เป็นการทำให้เห็นภาพรวมหรือสาระสำคัญทั้งหมดของ 15 หน่วย รายชื่อหน่วยการสอน จะได้เห็นภาพรวมได้มากกว่า 50% นะครับ ข้อสอบ ออกหน่วยละ 8 ข้อ หมายถึงว่า 1 รายชุดวิชานะครับ ออกข้อสอบ 8 ข้อนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องอ่านหนังสือ เพราะว่าการเรียนที่สุโขทัยนะครับ การเรียนที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนั้น ไม่ง่ายเลยนะครับ มาตรฐาน ที่ของมสธ.นะครับ เท่ากับมหาวิทยาลัยปิด เราจะสามารถภูมิใจที่เราจบมสธ.ได้ เพราะว่ามาตรฐานของมสธ.เรานั้น เป็นมาตรฐานของมหาวิทยาลัยปิด ดังนั้นเราจะต้องแบ่งเวลาดีๆในการอ่านหนังสือนะครับ และอย่าลืมทำแบบประเมินนะครับ ข้อสอบหน่วยเรียนละ10ข้อ ทั้งก่อนและหลังเรียนนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถ ทำข้อสอบได้มากขึ้น ประสบความสำเร็จได้มากขึ้น ที่มสธ.นะครับ นักศึกษา100คนจะสามารถจบได้นะครับ 10 คนนะครับ ถามว่ายากไหม ยากก็คือยากมาก แล้วก็แต่ก็คือเป็นไปได้นะครับ ผมเคยเรียนประสบการณ์วิชาชีพ แล้วก็ไปเจอเพื่อนๆนักศึกษานะครับ เขาก็บอกว่า อย่างตอนเช้านะครับ มีเพื่อนนักศึกษาที่เป็นเกษตรกร เขาทำนาตอนเช้านะครับ ตีสี่ตีห้าตื่นมาแล้วอ่าน1ชั่วโมง ก่อนที่จะไปทำนาทำไร่นะครับ แล้วเขาก็สามารถจบมาได้นะครับ ยากไม่ยากขึ้นอยู่กับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ สิ่งง่ายๆนั้นคือแบ่งเวลาพยายามสะสมเวลานะครับ อ่านให้ได้1หน่วย ต่อสัปดาห์นะครับ จำวัตถุประสงค์นะครับ เพราะวัตถุประสงค์นั้นสำคัญ แผนการศึกษา กิจกรรมท้ายเรื่อง และคำอธิบายชุดวิชานะครับ เท่านี้นะครับ เพื่อนๆนักศึกษา อ่านและตั้งใจอย่างสม่ำเสมอ ก็จะสามารถสำเร็จการศึกษาได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆที่มีวินัยอ่านหนังสืออย่างสม่ำเสมอ จะประสบความสำเร็จในการเรียนของมสธ.นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ